เรียนท่านอธิบดีท่านที่ปรึกษาวิชาการแรงงานท่านรองอธิบดีผู้บริหารกรมการจัดหางานผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับทั้งที่อยู่ในห้องประชุมนี้แล้วก็ออนไลน์ผ่านซูมนะครับผมเกียรติศักดิ์ธนาล่าหัวหน้ากลุ่มงานวิเคราะห์และวิจัยกองบริหารข้อมูลตลาดแรงงานกรมการจัดหางานเป็นผู้นำเสนอรายงานผลการศึกษาวิเคราะห์การเปลี่ยนแปลงของตลาดแรงงานด้านการท่องเที่ยวจากผลกระทบของ COVID-19 นะครับซึ่งอาจจะขออนุญาตบางสไลด์อาจจะผ่านนะครับคลิกผ่านทางนี้ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านมีเอกสารแล้วก็มีไฟล์ข้อมูลอยู่แล้วนะครับเนื่องจากว่าเรามีข้อจำกัดในเรื่องของเวลาเพราะฉะนั้นบางสไลด์ผมอาจจะขออนุญาตผ่านนะครับผมเริ่มที่ความสนใจครับว่าทำไมเราถึงต้องการศึกษาเรื่องนี้ครับเพราะเรามองว่าโควิด -19 ส่งผลกระทบต่อภาคการท่องเที่ยวอย่างรุนแรงเลยนะครับแล้วก็ภาคการท่องเที่ยวเนี่ยเป็นภาคเศรษฐกิจที่มีความสำคัญต่อประเทศมากเนื่องจากว่ามีมูลค่าต่อ GDP นี่ถึง 18% นะครับแล้วก็มีผลกระทบต่อแรงงานเพราะว่าแรงงานที่ทำงานอยู่ในภาคการท่องเที่ยวนะครับมีมากกว่า 4.4 ล้านคนนะครับหรือคิดเป็น12%ของการจ้างงานทั้งหมดเลยนะครับทีนี้แน่นอนครับแรงงานที่อยู่ในภาคการท่องเที่ยวเนี่ยแต่ละกลุ่มเนี่ยจะได้รับผลกระทบที่ไม่เท่ากันนะครับเราก็เลยสนใจว่าเอ๊ะแล้วผลกระทบที่เกิดขึ้นกับแรงงานกลุ่มต่างๆนี่เป็นอย่างไรบ้าง วัตถุประสงค์ที่สำคัญของการศึกษาวิเคราะห์ครั้งนี้ครับเรามีวัตถุประสงค์สำคัญอยู่2ประการนะครับประการแรกก็คือเพื่อเปรียบเทียบการเปลี่ยนแปลงของการจ้างงานในอุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยวก่อนและระหว่างการระบาดของโควิด -19 และก็วิเคราะห์อุปทานแรงงานด้านการท่องเที่ยวในระบบการศึกษาไทยนะครับ ขอบเขตของการศึกษาเรามีความสนใจ 12 อุตสาหกรรมที่อยู่ในตารางบัญชีประชาชาติด้านการท่องเที่ยวนะครับคือ 12 อุตสาหกรรมด้านการท่องเที่ยว และก็เราสนใจที่จะวิเคราะห์การเปลี่ยนแปลงการจ้างงานที่เกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยวใน 3 มิตินะครับก็คือในเรื่องของจำนวนผู้มีงานทำผู้เสมือนว่างงานแล้วก็ชั่วโมงการทำงานซึ่งจะจำแนกตามกลุ่มต่างๆไม่ว่าจะมองในลักษณะของเพศอายุการศึกษาอาชีพอุตสาหกรรมรวมถึงพื้นที่ที่เป็นพื้นที่เมืองหลักและก็เมืองรองของการท่องเที่ยวนะครับนอกจากนั้นเรายังสนใจวิเคราะห์อุปทานด้านการท่องเที่ยวจากข้อมูลผู้สำเร็จการศึกษาและผู้กำลังศึกษาอยู่ในปี 2563 นะครับ ผมจะขออนุญาตผ่านนิยามไปนะครับมาดูที่ประโยชน์นะครับประโยชน์ที่เราคาดว่าจะได้รับ3ประการสำคัญก็คือว่าการศึกษาวิเคราะห์ครั้งนี้จะเป็นแนวทางในการกำหนดมาตรการเพื่อแก้ไขปัญหาให้กับแรงงานด้านการท่องเที่ยวที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโควิด -19 ได้อย่างเหมาะสมและมีประสิทธิภาพนะครับประการที่2ก็คือจะเป็นแนวทางในการสร้างความตระหนักในการเตรียมความพร้อมให้กับแรงงานด้านการท่องเที่ยวโดยเฉพาะกลุ่มแรงงานเปราะบางที่ปรับตัวต่อการเปลี่ยนแปลงได้น้อยนะครับและประการสุดท้ายเรามองว่าผลการศึกษาวิเคราะห์ครั้งนี้จะเป็นแนวทางในการผลิตและพัฒนาบุคลากรเพื่อให้สามารถทำงานและก็สามารถปรับตัวต่อการเปลี่ยนแปลงในอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวได้อย่างมีประสิทธิภาพ เรามีกรอบในการวิเคราะห์ครั้งนี้นะครับดำเนินตามกรอบตามที่ปรากฏในสไลด์นะครับก็คือเราสนใจ 12 อุตสาหกรรมด้านการท่องเที่ยวที่มีแรงงานจำแนกตามลักษณะต่างๆไม่ว่าจะเป็นเพศอายุการศึกษาอาชีพประเภทอุตสาหกรรมและก็พื้นที่การท่องเที่ยวนะครับโดยเรามองผลกระทบใน3มิติด้วยกันนะครับมิติแรกก็คือกระทบต่อจำนวนผู้มีงานทำแล้วก็กระทบต่อชั่วโมงการทำงานและก็กระทบต่อผู้เสมือนว่างงานอย่างไรบ้างนะครับ เรามาดูที่ข้อจำกัดในการวิเคราะห์ครั้งนี้นะครับมันมีข้อจำกัดอยู่พอสมควรเนื่องจากว่าช่วงระยะเวลาที่เราใช้ในการศึกษาวิเคราะห์นะครับเป็นช่วงที่เรามีข้อมูลล่าสุดณตอนนั้นก็คือข้อมูลการสำรวจภาวะการทำงานของประชากรณไตรมาสที่ 1 ของปี 2564 จากสำนักงานสถิติแห่งชาตินะครับซึ่งจะเห็นได้ว่าข้อมูลที่ใช้ในการวิเคราะห์เนี่ยมันอาจจะไม่สะท้อนผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโควิด -19 ได้ทั้งหมดนะครับเพราะว่าทุกท่านก็ทราบดีนะครับผลกระทบจากไตรมาส 1เนี่ยทุกวันเนี่ยจนถึงวันนี้มันก็ยังมีการแพร่ระบาดของโควิด -19 อยู่เพราะฉะนั้นข้อมูลณไตรมาสที่ 1 ปี 2564 อาจจะไม่ได้สะท้อนภาพทั้งหมดของผลกระทบนะครับ และก็มีข้อจำกัดอีกประการหนึ่งก็คือว่าตัวการวิเคราะห์ประเภทอาชีพนะครับเรายึดตามประเภทมาตรฐานอาชีพสากลนะครับหรือว่า ISIC 2008 นะครับซึ่งตรงนั้นมันก็จะเป็นชื่อที่เราใช้ร่วมกันอย่างเป็นทางการและก็สามารถเปรียบเทียบกับนานาชาติได้ในเรื่องของชื่ออาชีพนะครับเพราะฉะนั้นบางชื่อที่เราใช้วิเคราะห์เนี่ยมันอาจจะไม่ได้สะท้อนชื่อตามตลาดที่เราเคยได้ยินหรือว่าชื่อที่ใช้เรียกในอุตสาหกรรมด้านการท่องเที่ยวได้อย่างชัดเจนนะครับอันนี้ก็เป็นข้อจำกัดนะครับ เรามาดูผลการศึกษาวิเคราะห์ของเรานะครับในประเด็นแรกที่ตามกรอบแนวคิดของเราก็คือเราสนใจในเรื่องตรงนี้ผมขอนำเสนอภาพรวมก่อนขออนุญาตครับตะกี้จะไปเร็วไปหน่อยจะไปถึงเพศขออนุญาตนำให้เห็นภาพรวมก่อนนะครับว่าในภาพรวมของการท่องเที่ยวแล้วเนี่ยมันกระทบอย่างไรนะครับก็คือการจ้างงานของปี 63 เนี่ยมันหดตัวถึง2% นะครับเมื่อเทียบกับปี 2562 แล้วเราเมื่อเทียบย้อนกลับไปก่อนที่จะมีการระบาดคือข้อมูลปี 58 ถึง 62 เราจะพบว่าการลดลง2% ของปี 63 เนี่ยมันเป็นการหดตัวที่มากที่สุดในรอบ 5 ปีนะครับ ทีนี้มาดูในมิติของชั่วโมงการทำงานในภาพรวมของคนที่ทำงานในอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวเราพบว่าสัดส่วนของคนทำงาน 35 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ขึ้นไปเนี่ยลดลงต่ำสุดในรอบ 5 ปีทำไมเราถึงเปรียบเทียบกับ 35 ชั่วโมงครับเพราะเรามองว่าชั่วโมงการทำงาน 35 ชั่วโมงขึ้นไปเนี่ยเป็นชั่วโมงการทำงานเต็มประสิทธิภาพของแรงงานนะครับเราเลยอยากดูว่าเอ๊ะคนที่ทำงานต่ำกว่า 35 ชั่วโมงเนี่ยมันเป็นอย่างไรบ้างนะครับก็จะเห็นตามกราฟว่ามันลดต่ำลงมามากเลยนะครับจากเดิมเนี่ยประมาณสัก91% นะครับของคนทำงานในภาคการท่องเที่ยวเนี่ยจะมีงานทำตั้งแต่ 35 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ขึ้นไปนะครับแต่เมื่อเกิดการระบาดในไตรมาสที่ 2 ปี 2563 สังเกตว่ากลุ่มนี้จะลดลงมาเหลือแค่ 69% เท่านั้นเองนะครับขณะเดียวกันมันก็มีข้อสังเกตหนึ่งที่เพิ่มขึ้นมาก็คือว่ากลุ่มที่มีงานทำประจำแต่ไม่ได้ทำงานเนี่ยเพิ่มขึ้นสูงสุดในรอบ 5 ปีเช่นกันนะครับจากเดิมเราจะมีกลุ่มนี้ก่อนการระบาดเราจะมีกลุ่มนี้อยู่ประมาณ ไม่ถึง 1% นะครับก็คือ 0.53% นะครับแต่ในไตรมาสที่2นี่เพิ่มขึ้นถึง 18.47% นะครับ ทีนี้ในมิติของผู้เสมือนว่างงานนะครับเราจะพบว่าในไตรมาสที่2ของปี 2563 เนี่ยเพิ่มขึ้นจากค่าเฉลี่ยเป็นอย่างมากเลยนะครับค่าเฉลี่ยปี 58 ถึง 62 เนี่ยอยู่ที่ 149,000 คนแต่ในไตรมาสที่2ของปี 63 เนี่ยเพิ่มเป็น 944,000 คนเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นภาพสรุปตามที่ได้กล่าวไปแล้วนะครับ ทีนี้เรามาดูในรายละเอียดของแต่ละกลุ่มแรงงานนะครับถ้าเรามองกลุ่มเรื่องเพศล่ะแล้วเพศเนี่ย ผลกระทบของโควิด -19 ต่อคนทำงานที่มีเพศต่างกันในอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวเป็นอย่างไรบ้างครับเราก็จะพบว่าในเรื่องของการจ้างงานหรือว่าจำนวนผู้มีงานทำเนี่ยเพศชายได้รับผลกระทบมากกว่าเพศหญิงจากกราฟทุกท่านจะเห็นนะครับว่าตอนนี้เพศชายยังอยู่ใต้เส้นค่าเฉลี่ยมากๆเลยนะครับการจ้างงาน แล้วก็ส่วนเพศหญิงในไตรมาสที่2แม้จะได้รับผลกระทบนะครับแต่ก็เริ่มมีทิศทางที่ดีขึ้นนะครับก็คือการจ้างงานในไตรมาส1ที่เป็นข้อมูลล่าสุดของเราณเวลาที่การที่ศึกษาเนี่ย เลยค่าเฉลี่ย5ปีก่อนขึ้นไปแล้วนะครับแต่เราก็ยังไม่เชื่อข้อมูลตรงนี้ซะทีเดียวนะครับก็ได้มาทำการทดสอบทางสถิติต่อนะครับโดยสถิติที่เราเลือกใช้ในการทดสอบครั้งนี้นะครับเนื่องจากว่าเรามีข้อจำกัดจะใช้สถิติอะไรดีเนื่องจากว่าถ้าจะไปเปรียบเทียบข้อมูลก่อนการระบาดกับหลังการระบาดโดยใช้ T-test ก็อาจจะไม่เหมาะสมนะครับ T-test ปกติก็คือ T-test ระหว่างก่อนกับระหว่างระบาดนะครับเพราะว่าช่วงของการระบาดเนี่ย มีจำนวนข้อมูลจำนวนน้อยนะครับ เราก็เลยทดสอบแบบ pair test ดูนะครับก็คือว่าเรากำหนดคุณลักษณะของตัวอย่างให้มีความเหมือนกันก่อนนะครับของเพศชายและเพศหญิงนี้ให้มีลักษณะเดียวกันก็คือว่ามีการศึกษาเดียวกันเงินเดือนเดียวกันแล้วก็ทำงานอยู่ในพื้นที่ของการท่องเที่ยวพื้นที่เดียวกันมาดูว่าการจ้างงานแตกต่างกันไหมนะครับ เมื่อทดสอบก็จะพบว่าในช่วงของการระบาดโควิด -19 เนี่ยมีผู้มีงานทำเพศชายน้อยกว่าเพศหญิงอย่างมีนัยสำคัญทางสถิตินะครับ แล้วผลกระทบต่อชั่วโมงการทำงานเป็นอย่างไรบ้างเราก็จะพบว่าจากตัวเลขมันมีความใกล้เคียงกันมากเลยนะครับระหว่างเพศชายกับเพศหญิงเนี่ยนะครับทั้ง ในไตรมาสที่2ของปี 2563 นะครับจะพบว่าได้รับผลกระทบใกล้เคียงกันมากก็มาทดสอบต่อด้วยวิธีเดียวกันที่นำเรียนไปเบื้องต้นนะครับก็จะพบว่าการระบาดระลอกที่2ทำให้เพศชายมีชั่วโมงการทำงานน้อยกว่าเพศหญิงอย่างมีนัยสำคัญทางสถิตินะครับ ทีนี้ในมิติของผู้เสมือนว่างงานผู้เสมือนว่างงานในการศึกษาครั้งนี้ก็คือผู้ที่ทำงานน้อยกว่า4ชั่วโมงต่อวันนะครับเราก็จะพบว่ามีกลุ่มนี้ ส่งผลกระทบ การต่อผู้เสมือนว่างงานนี้คือเพศหญิงจะได้รับผลกระทบมากกว่าเพศชายนะครับจะสังเกตว่าเพศชายมีอยู่ 400,000 กว่าคนในไตรมาส 2 ปี 63 เพศหญิงประมาณ 500,000 กว่าคนนะครับแต่ตัวเลขนี้ก็ยังไม่เชื่อนะครับเราก็ไปทดสอบต่อว่าเอ๊ะมันต่างกันจริงหรือเปล่าเราพบว่าจำนวนผู้เสมือนว่างงานระหว่างเพศชายและเพศหญิงเนี่ยแตกต่างกันอย่างไม่มีนัยสำคัญทางสถิติก็คือถ้าจะตีความอีกด้านหนึ่งก็คือมันด้วย ขณะที่เรามีข้อมูลเนี่ยมันไม่แตกต่างกันนั่นเองนะครับ จึงสรุปได้ว่าเพศชายได้รับผลกระทบมากกว่าเพศหญิงใน2มิติก็คือจำนวนผู้มีงานทำลดลงแล้วก็จำนวนชั่วโมงการทำงานลดลงด้วยนะครับแล้วเราก็ไปดูข้อมูลเชิงลึกต่อว่าเอ๊ะแล้วทำไมเพศชายมันถึงกระทบมากกว่าเพศหญิงเราพบว่าเพศชายครับส่วนใหญ่เลยนะครับก็คือ 57% เนี่ยเป็นคนที่การศึกษาไม่สูงมากนะครับก็คือจบม.3 แล้วก็ต่ำกว่ามีถึง 57.73% ที่ได้ค่าตอบแทนน้อยกว่า 10,000 นะครับก็คือเป็นกลุ่มเปราะบางนั่นเองนะครับแล้วก็ 73.69% เนี่ยทำงานในพื้นที่เมืองหลักนะครับซึ่งผลการศึกษาวิเคราะห์ของเราในสไลด์ถัดไปนะครับเกือบจะใกล้สุดท้ายเราจะเห็นว่าคนที่ทำงานในพื้นที่เมืองหลักเนี่ยเป็นคนที่ได้รับผลกระทบมากกว่าคนที่ทำงานในพื้นที่การท่องเที่ยวที่เป็นเมืองรองนะครับเพราะฉะนั้นเพศชายที่ไปทำงานอยู่ในพื้นที่เมืองหลักมันจึงสะท้อนออกมาว่าเขาได้รับผลกระทบมากกว่าเพศหญิงนะครับ ทีนี้มาดูในเรื่องของอายุบ้างนะครับเรามาดูว่าอายุไหนที่ได้รับผลกระทบมากที่สุดพบว่าในเรื่องของการจ้างงานเนี่ยแรงงานวัยแรงงานตอนต้นอายุ 15-24 ปีเนี่ยได้รับผลกระทบมากที่สุดเลยนะครับ ส่วนชั่วโมงการทำงานก็จะเป็นแรงงานที่วัยผู้ใหญ่ขึ้นมานะครับก็คือ 25-34 ปีเนี่ยจะมีชั่วโมงการทำงานลดต่ำกว่ากลุ่มอายุอื่นนะครับเช่นเดียวกันวัยแรงงานวัยผู้ใหญ่ยังได้รับผลกระทบที่ต้องกลายเป็นผู้เสมือนว่างงานคือทำงานน้อยกว่า10 ชั่วโมงต่อวันด้วยนะครับ มันจึงได้ข้อสรุปว่าวัยแรงงานตอนต้นเนี่ยเขาได้รับผลกระทบมากที่สุดในมิติของการจ้างงานส่วนวัยแรงงานที่เป็นผู้ใหญ่ขึ้นมา 25-34 ปีเนี่ยได้รับผลกระทบมากที่สุดในเรื่องของมิติชั่วโมงการทำงานและก็ต้องเป็นผู้เสมือนว่างงานมากขึ้นข้อสรุปดังกล่าวมันสะท้อนให้เห็นว่าภาคการท่องเที่ยวให้ความสำคัญกับแรงงานที่มีประสบการณ์เนื่องจากว่าแรงงานวัยผู้ใหญ่ที่อายุมากขึ้นเนี่ยเขาได้สั่งสมประสบการณ์หรือว่าทักษะในการทำงานมากกว่าแรงงานที่เป็นกลุ่มวัยแรงงานตอนต้นขณะเดียวกันวัยแรงงานตอนต้นก็ยังเป็นกลุ่มที่มีเงินเดือนน้อยอย่างที่นำเรียนไปครับเพราะฉะนั้นเวลาที่นายจ้างจะเลิกจ้างหรือว่าจะมีมาตรการอะไรก็ตามนี่ครับเวลาที่เขามีเงินเดือนน้อยเนี่ยค่าชดเชยก็จะน้อยลงด้วยใช่ไหมครับนายจ้างก็เลยเลือกที่จะให้กลุ่มนั้นออกไปก่อนนะครับแต่ก็จะยังคงรักษาที่แรงงานที่ยังมีทักษะจะสังเกตว่าไม่การจ้างงานของกลุ่มแรงงานที่เป็นแรงงานวัยผู้ใหญ่ไม่ได้หดตัวนะครับยังให้มีการทำงานแต่ว่าชั่วโมงการทำงานลดลงนะครับหรือไม่ก็ให้หยุดงานจนกลายเป็นผู้เสมือนว่างงานแต่ก็ยังไม่ได้ว่างงานจริงๆนะครับแค่ทำงานน้อยแค่นั้นเองนะครับ ทีนี้มาดูในเรื่องของการศึกษานะครับทราบว่าวันนี้มีภาคการศึกษานะครับทั้งอาจารย์จากทั้งมหาวิทยาลัยและก็โรงเรียนนะครับท่านได้ให้เกียรติเข้าร่วมการสัมมนาเป็นจำนวนมากครับในเรื่องของการศึกษาผมอาจจะให้รายละเอียดที่แตกต่างจากมิติอื่นคือให้รายละเอียดในเชิงลึกลงไปหน่อยนะครับเรามาดูโครงสร้างของการจ้างงานภาคการท่องเที่ยวนะครับก่อนที่จะมีการระบาดของโควิด -19 เนี่ยเราจ้างงานตามการศึกษาอย่างไรบ้างเราก็จะพบว่าส่วนใหญ่เลยนะครับ 57.84% เกือบ 58% เนี่ยเราจ้างงานในกลุ่มที่เป็นม.ต้นและก็ต่ำกว่านะครับรองลงมาก็จะเป็นม.ปลายนะครับถ้าเอาม.ปลายไปรวมกับมัธยมศึกษาและต่ำกว่าจะสังเกตว่าเป็นภาพที่น่ากังวลเหมือนกันนะครับว่าคนที่ทำงานในภาคการท่องเที่ยวเนี่ยไม่การศึกษายังไม่ได้สูงมากนะครับแล้วก็เรามีระดับปริญญาตรีอยู่ที่ 13% แล้วก็อาชีวศึกษาอยู่ที่ 10% นะครับ ทีนี้เราก็มาดูต่อเราอยากดูว่าเอ๊ะแล้วก่อนการระบาดเนี่ยมีการจ้างงานตามสาขาวิชานะครับซึ่งหลายท่านอาจจะมีความสนใจในเรื่องของสาขาวิชาว่าเอ๊ะเราจะไปแนะนำลูกศิษย์ให้เรียนสาขาวิชาอะไรดีถึงจะมาทำงานในภาคการท่องเที่ยวได้นะครับตรงนี้เนื่องจากว่าสาขาวิชานี้เป็นสาขาวิชาที่เราอ้างอิงจากมาตรฐานการจำแนกการศึกษาของสำนักงานสถิติแห่งชาตินะครับมันก็เลยเป็นเหมือนกลุ่มสาขาวิชาครับไม่ใช่สาขาวิชาที่ลงไปในรายละเอียดของชื่อสาขาวิชาที่เราเปิดทำการเรียนการสอนกันอยู่นะครับ แต่ผมก็ไปดูว่าเอ๊ะแล้วที่เกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยวจริงๆเนี่ยมันคือกลุ่มสาขาวิชาอะไรนะครับมันอยู่ในกลุ่มของบริการส่วนบุคคลนะครับที่เป็นกลุ่มที่เรียนโดยตรงนะครับที่จะไปเป็นแรงงานหลักหรือว่า direct labor ให้กับอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวก็คือบริการส่วนบุคคลนั่นเองครับซึ่งก็จะมีส่วนแบ่งทางการตลาดอยู่ประมาณ 5% สำหรับในระดับอาชีวศึกษานะครับส่วนระดับปริญญาตรีก็ประมาณ 9% นะครับเราจะสังเกตว่ามันมีสาขาวิชาสนับสนุนอื่นๆที่เข้ามาทำงานในภาคการท่องเที่ยวพอสมควรนะครับส่วนสาขาวิชาหลักก็มีการจ้างงานอยู่ใน5อันดับแรกนะครับ ก็ยังถือว่ามีความสำคัญอยู่นะครับเพราะอยู่ใน5อันดับแรกของการจ้างงานนะครับ ทีนี้เราก็อยากดูต่อว่าแล้วเรามีตัวอุปทานแรงงานนะครับก็คือกำลังแรงงานที่จะเข้าไปทำงานในภาคการท่องเที่ยวเนี่ยอยู่ประมาณเท่าไหร่นะครับจากการสำรวจของกองบริหารข้อมูลตลาดแรงงานกรมการจัดหางานอันนี้เราคัดเลือกมาเฉพาะสาขาวิชาที่เป็นสาขาที่จะไปทำงานเป็นแรงงานหลักให้กับอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวนะครับเนื่องจากว่าสาขาที่เป็นสาขาสนับสนุนอื่นตามกราฟก่อนหน้านี้เราไม่สามารถตัดสินใจแทนเขาได้ว่าคนที่จบสังคมศาสตร์มนุษยศาสตร์จะไปทำงานในอุตสาหกรรมอะไรแต่แน่นอนคนที่จบในสาขาวิชาหลักด้านการท่องเที่ยวอุตสาหกรรมโรงแรมต่างๆอะไรเนี้ยเรามองว่าเขาจะไปเป็นแรงงานหลักให้กับอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวก็เลยเลือกข้อมูลตรงนั้นมาวิเคราะห์นะครับก็จะพบว่าในปี 2563 เนี่ยเรามีคนที่จบการศึกษาในปี 63 นี่เกี่ยวกับการท่องเที่ยวตั้งแต่ปวชถึงปริญญาเอกนี่มีประมาณ 17,000 กว่าคนนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นกลุ่มปริญญาตรีนะครับ 58% ทีนี้เราก็มาดูต่อนะครับพยายามที่จะเจาะลึกเท่าที่จะลงไปได้นะครับก็ มันก็มีความ อันนี้อาจจะมีความคลาดเคลื่อนอยู่พอสมควรเพราะว่าเรายึดมาตรฐานของเราที่เราเก็บข้อมูลจาก ผู้สำเร็จการศึกษาเนี่ยเราดูจากชื่อสาขาวิชาที่เขาเปิดว่าเกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยวหรือไม่นะครับแล้วก็ไปดูเปรียบเทียบว่าคนที่จบปี 63 เนี่ยไปเป็นผู้มีงานทำจากข้อมูลการสำรวจภาวะการทำงานของประชากรในไตรมาสที่ 1 ของปี 2564 เนี่ยโดยพิจารณาเฉพาะสาขาวิชาหลักที่จะไปทำงานเป็นแรงงานหลักให้กับการท่องเที่ยวก็คือกลุ่มสาขาวิชาบริการส่วนบุคคลของสำนักงานสถิติแห่งชาติก็จะพบว่ามันก็ยังมีความ mismatch นะครับโดยเฉพาะในเรื่องของปวสนะครับจะสังเกตว่าจบมา100คนเนี่ยเขาได้งานทำประมาณ8คนนะครับส่วนปริญญาตรีเนี่ยจบมา100คนทำงานประมาณ 24-25% นะครับส่วนปวชในไตรมาสที่1ปี 2563 อันนี้ไม่ได้หมายถึงว่าปวชไม่มีผู้มีงานทำนะครับแต่ว่าเขาไม่ได้ตกเป็นตัวอย่างในการสำรวจของสำนักงานสถิติแห่งชาติเท่านั้นเองนะครับก็เลยไม่ปรากฏข้อมูลตรงนี้นะครับ ก็เกิดความ mismatch พอสมควรทีนี้เรามาสู่การศึกษาของเราอีกว่าแล้วการศึกษาต่างๆถ้าเรามอง3มิติที่เขาได้รับผลกระทบทั้งการจ้างงานชั่วโมงการทำงานและก็ผู้เสมือนว่างงานนี้เป็นอย่างไรบ้างครับเราก็จะพบว่าระดับมัธยมศึกษาตอนต้นและต่ำกว่าซึ่งเมื่อกี้ได้โชว์กราฟว่าเขาเป็นส่วนใหญ่เลยที่ทำงานในอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวเขาได้รับผลกระทบในเรื่องของการจ้างงานนะครับสังเกตต่ำกว่าค่าเฉลี่ยในปี58อยู่เยอะมาก58ถึง62อยู่เยอะมากนะครับทั้งไตรมาสที่1ปี63แล้วก็ ขออภัยครับไตรมาสที่2ปี63แล้วก็ต่อเนื่องมาถึงไตรมาสที่1ของปี64นะครับก็ยังมีการจ้างงานที่หดตัวอยู่นะครับ ส่วนระดับปริญญาตรีจะได้รับผลกระทบในเรื่องของชั่วโมงการทำงานนะครับ นอกจากนั้นเขาก็กลายเป็นผู้เสมือนว่างงานมากขึ้นด้วยนะครับในระดับปริญญาตรีข้อค้นพบนี้มันสะท้อนให้เห็นว่า แรงงานที่ถ้าเรามองการศึกษาระดับมัธยมศึกษาและต่ำกว่าเป็นกลุ่มที่ unskilled นะครับแล้วก็มองการศึกษาระดับปวช ปวส อาชีวศึกษานี่เป็น semi-skill แล้วก็มองการศึกษาปตรีนี่เป็น skill เราจะพบว่าภาคการท่องเที่ยวนะครับเลือกที่จะใช้มาตรการในการจ้างงานหรือว่าไม่จ้างงานกลุ่มที่ มีทักษะน้อยนะครับคือมัธยมศึกษาและต่ำกว่าไปก่อนนะครับแต่จะยังคงรักษาการจ้างงานกลุ่มที่มีทักษะสูงอยู่นะครับก็คือสังเกตว่าใช้มาตรการในการลดชั่วโมงการทำงานและก็ให้หยุดงานสำหรับคนที่จบปริญญาตรีนะครับ ในมิติของ อาชีพบ้างนะครับเรามาดูอาชีพว่าคนที่ทำงานในอาชีพอะไรที่ได้รับผลกระทบมากที่สุดพบว่าอาชีพเสมียนและเจ้าหน้าที่เนี่ยมีการจ้างงานหดตัวมากกว่ากลุ่มอาชีพอื่นเช่นเดียวกันอาชีพนี้ก็ยังต้องมีชั่วโมงการทำงานที่ลดลงมากกว่าอาชีพอื่นเช่นกันนะครับจะสังเกตว่า ในไตรมาสที่2ของปี63เนี่ยลดลงมาอยู่ที่ 24.40 ชั่วโมงต่อสัปดาห์นะครับอันนี้ต่ำกว่าการทำงานเต็มประสิทธิภาพมากเลยนะครับ และก็ในเรื่องของผู้เสมือนว่างงานจะกลายเป็นอาชีพพนักงานบริการและพนักงานในร้านค้าและตลาดนะครับที่ต้องกลายเป็นผู้เสมือนว่างงานหรือว่าทำงานน้อยกว่า4ชั่วโมงต่อวันนะครับ ข้อสรุปนี้ก็เช่นกันนะครับมันเป็นภาพสะท้อนอยู่เหมือนกันนะครับว่าในภาคการท่องเที่ยวเนี่ยอาชีพที่เป็นงานที่เป็นงานสนับสนุนของภาคการท่องเที่ยวครับจะได้รับผลกระทบมากกว่างานที่เป็นงานหลักของภาคการท่องเที่ยวนะครับคนที่ทำงานอย่างเช่นคนที่ทำงานเสมียนและเจ้าหน้าที่เนี่ยจะทั้งมีการไม่จ้างงานเพิ่มแล้วก็มีทั้งชั่วโมงการทำงานที่ลดลงขณะเดียวกันอาชีพพนักงานบริการและพนักงานในร้านค้าและตลาดนะครับซึ่งเป็นอาชีพ หลักของภาคการท่องเที่ยวเนี่ยยังคงรักษาการจ้างงานไว้ได้นะครับโดยนายจ้างเลือกที่จะให้ลูกจ้างหยุดงานอาจจะจ่ายหรือไม่จ่ายค่าจ้างก็ตามนะครับก็เลยกลายเป็นผู้เสมือนว่างงานนะครับแต่เขาก็ยังมีสถานะเป็นพนักงานของสถานประกอบการนั้นอยู่นะครับยังไม่ได้ถูกเลิกจ้าง ทีนี้เรามาดูในเรื่องของอุตสาหกรรมเราจะพบว่าอุตสาหกรรมภัตตาคารและร้านอาหารหดตัวมากกว่าอุตสาหกรรมอื่นๆนะครับขณะที่ในเรื่องของชั่วโมงการทำงานเนี่ยอุตสาหกรรมตัวแทนบริษัทนำเที่ยวจะมีได้รับผลกระทบจากชั่วโมงการทำงานที่ลดลงอันนี้เป็นที่น่าตกใจนะครับเพราะว่าจากข้อมูลทั้งหมดเนี่ยรู้สึกว่าคนที่ทำงานในอุตสาหกรรมตัวแทนและบริษัทนำเที่ยวเนี่ยมีชั่วโมงการทำงานที่ลดลงมากที่สุดเลยนะครับเหลือแค่14ชั่วโมงต่อสัปดาห์เท่านั้นเองในไตรมาสที่2ของปี63ครับอันนี้จะใกล้เคียงจะกลายเป็นผู้เสมือนว่างงานอยู่แล้วนะครับคือมีชั่วโมงการทำงานประมาณ10ชั่วโมงต่อวัน14ชั่วโมงต่อสัปดาห์เท่านั้นเองนะครับ และก็อุตสาหกรรมโรงแรมรีสอร์ทและเกสต์เฮาส์เนี่ยเขาจะได้รับผลกระทบในเรื่องที่ว่าเขาให้ลูกจ้างของเขานี่หยุดงานไปก่อนกลายเป็นผู้เสมือนว่างงานนะครับ ผลสรุปดังกล่าวนะครับมันสะท้อนถึงการปรับตัวของอุตสาหกรรมที่อยู่ในภาคการท่องเที่ยวนะครับ อย่างอุตสาหกรรมภัตตาคารและร้านอาหารเนี่ยเขาจะปรับตัวโดยการไม่จ้างงานใหม่หรือว่าเลิกจ้างงานบางส่วนออกไปทำให้จำนวนการจ้างงานหดตัวนะครับส่วนอุตสาหกรรมตัวแทนบริษัทนำเที่ยวเนี่ยเขาจะเลือกที่จะใช้มาตรการลดชั่วโมงการทำงานลงไปก่อนนะครับยังไม่เลิกจ้างซะทีเดียวและก็อุตสาหกรรมโรงแรมรีสอร์ทเกสต์เฮาส์เนี่ยต้องเป็นผู้เสมือนว่างงานมากขึ้นนะครับอันนี้ก็พยายามยื้อสุดๆนะครับที่จะไม่ปล่อยพนักงานเขาไปนะครับเพราะว่าจากการที่ได้สอบถามกับผู้ที่เกี่ยวข้องด้านภาคการท่องเที่ยวนะครับท่านก็ได้ให้ความเห็นว่าอุตสาหกรรมโรงแรมและรีสอร์ทเนี่ยเขาจะให้ความสำคัญในการพัฒนาพนักงานเขามากๆนะครับก็คือคนที่ทำงานในอุตสาหกรรมนี้ได้รับการพัฒนามาพอสมควรเพราะงั้นเวลาที่เรามีการลงทุนกับการพัฒนาคนแล้วเราก็ไม่อยากให้คนออกไปนะครับจึงพยายามที่จะรักษาการจ้างงานไว้โดยให้หยุดงานไปก่อนในช่วงที่เกิดผลกระทบนะครับ ทีนี้มาดูในเรื่องของพื้นที่จากที่ได้นำเรียนไปเบื้องต้นว่าคนที่ทำงานในพื้นที่การท่องเที่ยวครับถ้าเราแบ่งเป็นพื้นที่เมืองหลักกับเมืองรองของการท่องเที่ยวเราจะพบว่าพื้นที่เมืองหลักนะครับได้รับผลกระทบทั้ง3มิติเลยนะครับในเรื่องของ จำนวนการจ้างงานก็ลดลงนะครับ แล้วก็ชั่วโมงการทำงานก็ลดลงนะครับรวมถึงคนที่ทำงานในพื้นที่เมืองหลักของการท่องเที่ยวเนี่ยจะต้องเป็นผู้เสมือนว่างงานมากกว่าพื้นที่ที่เป็นเมืองรองนะครับ ทีนี้ผมก็ลองพลิกตัวกรอบ ของการวิเคราะห์นะครับพลิกหัวลูกศรอยากดูว่า กลุ่มที่เราบอกว่ากลุ่มของผู้มีงานทำชั่วโมงการทำงานแล้วก็ผู้เสมือนว่างงานที่เป็นกล่องสุดท้ายของกรอบแนวคิดของเราเนี่ย มันมีคนทำงานอยู่ในกลุ่มนี้ได้รับผลกระทบยังไงแต่ถ้าเราพลิกลูกศรกลับไปอีกทีเราจะเห็นว่ากลุ่มคนที่อยู่ใน3มิติเนี่ยกลุ่มไหนเปราะบางนะครับ มันมีกลุ่มที่น่าสนใจก็คือว่าผมให้ไฮไลท์สีแดงไว้ก็คือคนที่เจอมากกว่า2มิติที่ได้รับผลกระทบนะครับก็จะไฮไลท์สีแดงไว้ให้เห็นนะครับ คนกลุ่มแรกเลยนะครับที่ได้รับผลกระทบทั้ง3มิติไม่ว่าจัดการจ้างงานลดลงชั่วโมงทำงานลดลงแล้วก็เป็นผู้เสมือนว่างงานมากขึ้นนี่ก็คือคนที่ทำงานอยู่ในเมืองหลักของภาคการท่องเที่ยวได้รับผลกระทบแน่นอนเลยครับและก็คนที่ทำอาชีพเป็นอาชีพสนับสนุนของภาคการท่องเที่ยวโดยอย่างเช่นอาชีพเสมียนและเจ้าหน้าที่ได้รับผลกระทบครับและก็คนที่เป็นเพศชายจะได้รับผลกระทบมากกว่าเพศหญิงคนที่อายุเป็นวัยแรงงานวัยผู้ใหญ่ขึ้นมาจะได้รับผลกระทบ ในเรื่องของชั่วโมงการทำงานและก็ต้องเป็นผู้เสมือนว่างงานมากขึ้นแล้วก็คนที่จบปริญญาตรีก็จะได้รับผลกระทบใน2มิติเช่นกันแต่ผมอยากจะสโคปเฉพาะตัวกลุ่มผู้ที่ได้รับผลกระทบที่ต้องเป็นผู้เสมือนว่างงานมากขึ้นอันนี้เป็นกลุ่มที่ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องควรจะให้ความตระหนักนะครับเพราะว่ากลุ่มนี้อีกนิดเดียวจะกลายเป็นผู้ว่างงานถาวรแล้วหรือกลายเป็นผู้ว่างงานเต็มตัวแล้วครับตอนนี้คือมี4ชั่วโมงทำงาน4ชั่วโมงน้อยกว่า4ชั่วโมงต่อวันแล้วอีกนิดเดียวเองจะกลายเป็นผู้ว่างงานแล้วก่อนที่เขาจะเป็นผู้ว่างงานเราจะมีมาตรการอะไรไหมไป support กลุ่มนี้นะครับโดยเฉพาะคนที่ทำงานในเมืองหลักคนที่อยู่ในอุตสาหกรรมโรงแรมคนที่เป็นพนักงานบริการในร้านค้าและตลาดซึ่งมองทั้งเพศชายและเพศหญิงเลยแล้วก็เป็นคนที่มีประสบการณ์แล้วนะเป็นคนที่ทำงาน 25-34 ปีแล้วก็ระดับปริญญาตรีนะครับ ผมขออนุญาตตัวนี้ผมเป็นการลงรายละเอียดนะครับให้เห็นว่าช่วงก่อนระบาดและ ช่วงก่อนระบาดและช่วงการระบาดเนี่ยแต่ละมิติกระทบยังไงผมจะขออนุญาตให้ทุกท่านดูจากสไลด์นะครับเนื่องจากเวลาใกล้จะหมดแล้วผมมาดูที่ข้อเสนอแนะเลยแล้วกันนะครับว่าจากการศึกษาทั้งหมดเนี่ยเรามีข้อเสนอแนะอย่างไรบ้างเรามีข้อเสนอแนะที่สำคัญอยู่5ประการนะครับประการแรกก็คือว่าภาครัฐควรให้ความสำคัญในการช่วยเหลือแรงงานด้านการท่องเที่ยวในกลุ่มเปราะบางนะครับโดยเฉพาะกลุ่มที่มีการศึกษาไม่สูงที่นำเรียนไปแล้วก็คนกลุ่มอายุน้อยในลำดับแรกนะครับแล้วก็พัฒนาบุคลากรในภาคการท่องเที่ยวในสาขาอาชีพที่อาจถูกเลิกจ้างเป็นลำดับแรกนะครับโดยเฉพาะสาขาอาชีพที่เป็นอาชีพสนับสนุนของภาคการท่องเที่ยวเช่นอาชีพเสมียนเจ้าหน้าที่นะครับให้สามารถเรียนรู้และก็เปลี่ยนผ่านทักษะเพื่อทำงานในตำแหน่งที่แตกต่างจากทักษะเดิมที่มีอยู่ซึ่งอาจจะทำให้ลดอัตราการถูกเลิกจ้างลงได้นะครับประการที่3ก็คือพัฒนาแรงงานกลุ่มที่มีการศึกษาระดับม.ต้นและต่ำกว่าเนี่ยให้มีทักษะมากขึ้นและมีทักษะที่หลากหลายเพื่อสามารถรักษาสภาพการจ้างงานไว้ได้นะครับเพราะว่ากลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มที่เป็นแรงงานหลักนะครับที่มีกว่า 57% ที่ได้นำเรียนไปนะครับ แล้วก็ประการที่4สนับสนุนภาคเอกชนเพื่อการสร้างและ การรองรับแรงงาน กลุ่มที่มีทักษะหรือมีการศึกษาที่สูงขึ้นเพื่อให้สามารถทำงานในภาคการท่องเที่ยวในสัดส่วนที่มากขึ้นเนื่องจากว่ากลุ่มแรงงานที่เป็นแรงงานทักษะหรือว่าแรงงานที่มีการศึกษาสูงถ้าทุกท่านจำกราฟที่ผ่านมาจะจำโครงสร้างของการจ้างงานได้ว่ายังมีส่วนแบ่งของการจ้างงานอยู่ในกลุ่มการท่องเที่ยวอยู่น้อยน้อยมากเลยนะครับเพราะฉะนั้นทำยังไงกลุ่มนี้ถึงจะเข้ามามีส่วนในเรื่องของการทำงานในภาคการท่องเที่ยวมากขึ้นนะครับและประการสุดท้ายเรามองว่าช่วงที่ตลาดแรงงานภาคการท่องเที่ยวหดตัวเนี่ยมันเป็นโอกาสสำคัญเลยนะครับที่ภาคการศึกษา รวมทั้งผู้ที่จะเข้าสู่ตลาดแรงงานเนี่ยควรเตรียมความพร้อมในด้านความรู้ทักษะสำหรับการทำงานในยุค New Normal นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการสร้างความตระหนักในเรื่องของ Service Mind นะครับ แล้วก็การทำงานที่หลายทำงานหลายอย่างได้นะครับ Multitasking Skill นะครับ แล้วก็ทักษะภาษาที่ 3 ไม่ว่าจะเป็นภาษายุโรปอื่น ๆ ภาษาจีน ภาษารัสเซียต่างๆครับ แล้วก็สุดท้ายเลยก็คือทักษะที่สามารถทำงานร่วมกับเทคโนโลยีสมัยใหม่ได้นะครับ ทั้งนี้การเรียนรู้ต่างๆ เราควรจะมุ่งเน้นให้เกิดการเรียนรู้ได้ตลอดชีวิตครับ ครับ นั่นก็คือภาพทั้งหมดของผลกระทบต่อการเปลี่ยนแปลงของการจ้างงานในภาคการท่องเที่ยวจากผลกระทบของโควิด -19 ขอบคุณมากครับ
ค่ะ